ร่วมกลับบ้านโดย AIS 4G Advanced Neutrogena Hydro Boost
คุณผู้ชมครับ กลับบ้านเรารักรออยู่วันนี้พามาบุกบ้านโตนนท์พระเอกหนุ่มมาเท่ที่ใจดีมากยอมเปิดบ้านสุดหวง ให้ล้วงแคะแกะเกาเอาให้เต็มที่ คุณผู้ชมก็อย่ากระพริบตานะครับ และบอกเลยว่างานนี้ถึงแม้ไม่มีคุณตั๊กบริบูรณ์ <laughs> ก็ใช่ว่าจะรอดนะครับ เพราะยังไม่ทันไรดูดิฮะ พิธีกรของเรา <laughs> ขอบุกห้องนอนก่อนเลยจ้า
อันนี้เป็นห้องผมฮะ
อ๋อห้องผู้ชายด้วยอ่ะ
ไป
เอาละครับ
ไหนดูซิขอเข้าห้องหน่อย
กล้าเข้าห้องผู้ชายแล้วเธอ
นี่ฮะ เฮ้ยโอ้โห
ก็พี่มาด้วยหนูจะกลัวอะไรพี่มีทั้งลูกและเมียแล้วพี่มีทั้งลูกและเมียแล้วหนูเข้าอะไรก็ได้แล้วมีพี่อยู่อ่ะ
เข้ามาได้ยังไง เข้ามาได้ยังไง
ห้องโตนนท์
นะ
ฮะอันนี้ก็คือในห้อง
เป็นห้องชายหนุ่มที่เรียบร้อยมากจริงๆนะพูดเลยแล้วเป็นคน
นี่ตู้เสื้อผ้า
ครับ
เอ๊ะอยากจะดูไหมครับว่าตู้เสื้อผ้าของชายหนุ่มนั้นมีอะไรอยู่บ้าง
ก็ปกติ
เป็นแบบเป็นหนุ่มแบบสบายๆนะใส่เสื้อยืดมีเสื้อเชิ้ตมีอะไรแบบนี้นะ
ใช่ ครับ คือรกมาก
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่รกอ่ะนี่ถือว่าไม่รกนะ
นี่ถือว่าเรียบร้อยมาก
จริงเหรอ
ดูเรียก
พี่เอทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำไมพี่เอชอบดูอ่ะ
เออมันไม่มีอะไรนะพี่
ฮะ ทำไมพี่เอชอบดูอะไรอ่ะ
มันไม่ค่อยมีอะไรนะ
ไม่ใช่อ่ะมันเปลี่ยนได้แล้วนะตัวนนท์มัน
พี่เอ เอาของน้องมาโชว์
เปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง
บางทีกลิ่นมันก็เปลี่ยนไม่ได้ฮะต้องเป็นกลิ่นเดิม
เอาเหรอ อ๋อต้องกลิ่นเดิม
อ๋อเขา
ต้องเป็น
โอเค
ชอบกลิ่น
กลิ่นเดิมเปลี่ยน
ครับผม
เดิมๆเขาชอบกลิ่นเดิมๆเออต้องเข้าใจน้องด้วยพี่เอจะหาอะไรของเขา
ได้ลูก เอาตามนั้น
อันนี้ยัดเข้าในนี้ก่อนแล้วกันนะ
จะหาอะไรจะหาอะไร
หรือว่าในนี้หรือว่าในตะกร้านี้มันจะมีอะไร
ไม่มีครับ
ตะกร้าอะไรอันนี้เป็นตะกร้าอะไรคะ
คือผมปกติเวลาแม่ซักหรือว่าซักอะไรเงี้ยผมก็จะพับแล้วก็ยัดไปอย่างเงี้ย
เสื้อผ้า
ซักแล้วซักแล้ว
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ขอโทษนะ
เอาไว้ <laughs> เอาให้ใส่นอนฮะ
อันนี้โอ้มีความมุ้งมิ้ง
คือ คือแม่ชอบแบบตอนแรกๆแม่ชอบซื้อแบบห้าตัวอะไรมาอย่างเงี้ยฮะผมก็แบบซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ว่าจะไปใส่กับอะไรก็เลย
อยากดู
ใส่นอน
เก็บใส่นอนไว้
เอาไว้ใส่นอน
จะเอาไว้เอาจะทิ้งก็ยังไงอยู่อย่าง
ไม่
ใช่ไหมแม่
เงี้ย
ได้ไม่ได้แม่ซื้อให้เราต้องใส่ค่ะเราต้องใส่
ซื้อมาให้ ไม่ได้ลูก
โถโถโถ เห็นแล้วก็สงสารหนุ่มโตนนท์จริงๆ ทั้งรื้อทั้งค้นกันขนาดนี้นะครับ คราวหน้าใครจะให้เข้าบ้านกันล่ะครับเนี่ยแหม พักเรื่องบ้านรื้อของเขาแล้วก็มาฟังวีรกรรมเด็ดกันดีกว่า บอกเลยนะครับว่าหนุ่มคนนี้โอ้โห แสบไม่เบา
สมัยตอนแบบเด็กๆนี่เคี้ยวขนาดไหนอะ
เป็นช่วงอะฮะถ้าเป็นช่วงเด็กๆก็คือโซนตามภาษาเด็กห้ามเข้าตลาดเฉยๆอะไรเงี้ย
ฮะ ฮะ ห้ามเข้าตลาดเลยเหรอแสดงว่าเป็นหัวโจกอะสิมีเรื่องต่อยตีกับคนอื่นเนี่ยเหรอ
ห้ามเข้าตลาด ไม่ฮะ ตอนเด็กๆเลยนะตอนเด็กๆคือเหมือนประมาณแบบเด็กซนนะฮะไปเอา
อ๋ออ๋อ
มันจะมีน้ำบ่อเมื่อก่อนอะไรเงี้ย
น้ำบ่อคืออะไรอ่ะ
น้ำบ่อ
น้ำบ่อคืออะไร
น้ำบ่อเป็นบ่อน้ำแล้วก็ตักน้ำเมื่อก่อนนะฮะ
อ๋อ
แล้วเอาไปทำอะไรเอาน้ำตักน้ำมาทำอะไร
ดึงน้ำขึ้นมา
ตอนเด็กๆก็เอาไก่ไปโยนเอาถังน้ำไปโยนในบ่ออะไรเงี้ยเขาก็ห้ามเข้าตุลาดอะไร
คะ โถพ่อค ณ อ๋อไปแกล้งคนอื่นเขาโตนนท์เอ้า
มันสด
ครับ
เขาบอกฮอตมากในเรื่องสาวๆสมัยตอนที่เรียนอยู่เป็นยังไงบ้างคะ
ยังไง
ก็ตอนที่เรียนอาชีวะตอนสมัยนั้นนะฮะก็จะมีแบบเราก็เหมือน
อืม
popular เพราะเราไปประกวดคนพันอาแล้วก็กลับมาแล้วก็เหมือนแบบ
อื ม
กำลังเลย
มีชื่อ
สาวๆกรี๊ดกราดสาวๆกรี๊ดกร
ปัดเลย
กำลังเลย
าดอ๋อแล้วไง
ปัดเลยใช่
ปัดเลย
มันก็จะมีแบบมีเหมือนมีเราเป็นตัวท็อปไม่เป็นฝั่ง
โอ้โหเฮ้ย
ตัวจอมเลยจอม
ชายนะ
ตัว
พูดกันง่ายๆแล้วก็จะมีฝั่งผู้หญิงก็จะเหมือนสวยน่ารักอะไรเงี้ยเพื่อนก็จะยุแบบเฮ้ยเอาเลยจีบเลยอะไรเงี้ยน่ารักเอาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เอาลองคุยคุยไปสักระยะหนึ่งมันมีงาน
อ่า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  จีบเลยจีบเลย อ่า
พระธาตุฮะคือเขาจะเอาพระธาตุมาประดิษฐานไว้ที่มหาลัยที่
อืม
อ่า
อาชีวะเชียงใหม่
ค่ะ
แล้วเขาก็จะหารอดอที่ไปเฝ้าเหมือนเฝ้าตอนกลางคืนอะไรเงี้ย
กลางคืนอยู่เวร
อืม
อยู่เวรผมก็ไปเฝ้าวันแรกก็ไม่มีอะไร มาวันที่สอง
มี
มีเลย
มีอะไรอ่ะ
คือออกไปซื้อของฮะออกไปซื้อของกับรุ่นพี่แล้วเราก็เหมือนขับรถอยู่อ่ะมันก็มีมอไซค์ขับมาประกบด้านหลังก็ถามว่า
อืม
สามกษัตริย์อยู่ตรงไหน
หืม
สามกษัตริย์คือโรงเรียนผมจะอยู่ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์
อ๋อ
อ๋อครับ
อ๋อเขามาถามแล้วไงแล้วไงแล้วไง
แล้วก็บอกว่าอยู่ตรงนี้ไงอยู่ข้างหลังเขาก็เหมือนเงียบๆไปสักพักนึงก็มีมาอีกคันหนึ่งปึ๊บพอมาอีกคันเนี่ยเต็มเลยฮะเหมือนอารมณ์ผึ้งอ่ะหึ่งหึ่งหึ่งมาเรื่อยๆฮะ
ค่ะ มาทั้งแก๊งเลยว่างั้นเถอะ
มืดฟ้ามัวดินมาเลยมืดฟ้ามัวดินมาเลย
จริงเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขามาทำไมเขามาทำไม
ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกฮะแต่พอขับไปสักพักหนึ่ง
เออ
มึงจีบเมียน้องกูมึงจีบเมียน้องกูบอกอ๋อ
แล้วทำไงอ่ะไม่ตอนนั้นอยู่กับใครอยู่คนเดียว
แล้วเกิดอะไรขึ้นพอแล้ว
อยู่กับรุ่นพี่อีกคนนึง
แต่เขามากันเป็นผึ้งเลย
เป็นผึ้งเลยแต่ว่าพี่เขาอะตัวใหญ่เขาก็เลยหักคอรถเพื่อจะหักกลับมาอีกฝั่งหนึ่งเหมือนย้อนศรนะฮะย้อนศรเพราะเขามา
หึงมาเลยแล้วไง อ่าพุ่งออกไป
จะหนีเข้ามอแล้วก็โดนกันโดนทุบอะพี่โดนต่อยโดนอะไรเงี้ยหนีเข้ามาหาลัย ภาพแรกที่เห็นคือแม่
ฮะ
แม่คุณน่ะเหรอ
ใช่คือในงานเนี่ยพี่ชายผมบวชด้วยบวชร้อยองค์นะฮะเ
ค่ะ
อ๋อ
ขาบวชอยู่ข้างบนแล้วก็แม่ก็อยู่ในงานแล้วก็พอโดนตีเสร็จเข้าไปในงานเนี่ยเขาตะโกนว่ามีเด็กถูกตี พอเปิดประตูมาเหมือนอารมณ์พระเอกอะพี่เปิดประตูปุ๊บลงรถแบบ
อ่า ป้า
หน้าซีด
เอามีทั้งรอยต่างๆนานาเต็มหน้าแล้วยืนเห็นหน้าแม่อยู่ตรงนั้น
ใช่ แม่วิ่งร้องไห้มาเลยฮะ
แล้วหลังจากวันนั้นเนี่ยเข็ดไหม
ก็ไม่ฮะก็ไม่ฮะ ไป
ถามเดี๋ยวต้องถาม
ไออันนั้นน่ะพี่
ฮะ
พี่
เข้าใจได้ว่ามันเป็นอดีตไปละ
ครับ
อืม
แต่พี่อยากรู้ไอ้ปัจจุบันน่ะไอ้ดอกไม้ที่มันอยู่ในห้องนอนน่ะมันต้องมีอะไรพิเศษจริงๆไม่
ฮะ
แม่
งั้นเขาไม่เก็บไว้แบบนี้
ว่าแต่เราตาเธอนี่ก็ไม่เบาเหมือนกัน
มันต้องมีอะไรพิเศษต้องเป็นจากใครสักคนที่พิเศษมากคุณถึงเอาไปตากแห้งแล้วเก็บไว้ในห้องขนาดนี้นึกออกไหม
ครับ
ดอกไม้นี้เจ้าได้แต่ใดมา
คือ ข้าเป็นคนมอบให้เขาเอง
เดี๋ยวเข้าใจไอการมอบให้เขาเนี่ยมันไม่น่าจะเก็บมาอยู่บ้านเรา
เฮ้ย
ฮะ
แล้วมันมาอยู่นี่
ก็คือเหมือนเราเขาเรียนจบแล้วเราก็ให้เขาแต่ว่าเหมือนก็เก็บขอเก็บมาไว้ด้วยฮะเพราะว่ามันเหมือนเป็นวันพิเศษเราซื้อให้แสดงถึงความรักมันก็ยังแบบถึงจะเก่าถึงจะอะไรเงี้ยคือผมจะมีมุมนี้หน่อย
คนที่คุณเอาดอกไม้ไปให้เขาปัจจุบันคนเนี้ยเรียกว่าแฟนไหม
ก็คุยกันอยู่ฮะดูใจกันอยู่ศึกษากันอยู่เพราะว่า
มันก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ถ้าเกิดว่ามั่นใจว่าผมไม่รู้คำว่าแฟนผมว่าถ้าเรียกไปแล้วเหมือนเป็นการผูกตัวเองมากกว่า
เป็นรู้กันอยู่สองคนก็พอ
ใช่ฮะ
รู้กันอยู่สองคนก็พอจริงๆ
เลิกก็เลิกสองคน
นะ ใช่เลิกสองคนคนอื่นไม่ต้องรับรู้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออนั่นแหละจะเอาอะไรกับสังคม
นะ เข้าตัวเองหมดเลยนะคุณอ่ะ
พ่อเคยเป็นนักแสดงเก่าด้วยนะฮะ
เอาจริงว่า
นี่
แม่
แต่ไม่เปิดเผยที่ไหน
พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยคือเขาบอกเราว่าพ่อเราช็อก
นานแล้วครับ
คนเราไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะเราก็ทำแหละ
โอ้ย
ฮวงจุ้ยนะแม่เนาะ
เอ้ย
ขนลุกอันนี้